สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับไพ่เนี่ยตัวตนของตัวคุณเองขึ้นเป็นไพ่เจ็ดถ้วยเนาะเจ็ดถ้วยแปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของความแบบหลากหลายนะครับวาไรตี้มากขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีทั้ง positive ทั้ง negative นะครับทั้งในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างดูอ่อนไหวง่าย sensitive ง่ายนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกเนาะอาจจะทำให้เราอาจจะต้องพยายามควบคุมเรื่องของ passion ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกสำหรับตัวเราเองให้มันนิ่งกว่านี้นิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็อาจจะคิดได้ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยพยายามเอ่อเข้มแข็งนะครับกับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มันดีเนาะแล้วเราจะได้ ค้นพบกับความรู้สึกที่มันเป็นความหวังใหม่ๆที่ดีขึ้นมันมีไพ่แก้ขึ้นมาอีกเยอะอยู่พอสมควรก็ไม่ต้องเนกาทีฟมากจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันมีตัวแก้ช่วยเราแล้วนะครับเราก็แค่ balance สมดุลกับตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้พยายามปล่อยวางกับความทุกข์ใจนะครับสิ่งต่างๆอะไรที่มันเข้ามากับตัวเราเองเนี่ยให้เรารับรู้ไว้เลยว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนะมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตและเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป มันแค่เข้ามาทดสอบใจของเราว่าเราเนี่ยจะอยู่ หนักแน่นมั่นคงแค่ไหนมันมีไพ่ The Star มา The Star แปลว่าความหวังใหม่ The Star แปลว่าการปล่อยวาง The Star แปลว่าการสมดุล balance ในเรื่องของ Toxic Relationship กับเรื่องของเอ่อความสุขความสมหวังอะไรแบบเนี้ยเราต้อง balance สมดุลเนาะเราจะไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบว่าสิ่งที่จะทำให้เราแบบหวั่นไหวได้เท่ากับใจของเราเอง นะ สิ่งที่มากระทบกับตัวเราเองมันคือสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกสิ่งที่มันเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือภายในก็คือใจของเรานั่นเองถ้าใจเราเนี่ยนะครับคิดไปในทางที่ดีมันก็จะดีแต่ถ้าเราคิดไปในทางที่มันเป็น negative มันก็จะ negative ได้ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนนี้ดาวราหูเนี่ยออกจากราศี เมษนะครับที่เป็นเรือนคู่ของชาวตุลเนี่ยออกไปละนะครับมันกำลังจะมีโอกาสดีๆมันกำลังจะมีการคลี่คลายมันกำลังจะมีความหวังใหม่ๆเข้ามาเพราะดาวพฤหัสบดีถึงแม้จะมาจากภพเรือนสหัชชะและมาจากเรือนอรินะครับแต่เป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับเล็งลัคนาอยู่ในเรือนเกณฑ์บอกเลยว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเลยนะครับมันจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูมีความคิดนะครับมีสตินะครับกับการคิดการตัดสินใจมากขึ้นเนาะแล้วก็มีในเรื่องของหนทางนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักนั้นถูกปลดล็อกปลดปล่อยนะครับมีไพ่ใบนี้ด้วย ไพ่ judgment judgment แปลว่าการหลุดพ้น judgment แปลว่าการปล่อยวางหรือการผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็ปัญหาถ้าเราอยากหลุดพ้นเร็วเราก็ต้องปล่อยวางให้เร็วราชินีเอ่อ The Star เนี่ยนะครับสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดสีขาวนะครับแล้วก็ปล่อยพลังงานนะครับ เนี่ยออกมาทาง สองข้างนะครับข้างหนึ่งขึ้นฟ้าข้างหนึ่งลงน้ำมันแปลว่าสมดุลระหว่างฟ้ากับน้ำนะครับจริงๆแล้วต้องเหยียบอยู่สองข้างด้วยซ้ำจะได้เหมือนกับว่าถ่ายเทพลังงานทั้งด้านดีแล้วก็เอิดทางด้านลบออกไปทั้งสองฝ่ายโดยที่ชุดขาวมันเป็นตัวแทนคือไม่รับพลังงานที่แปดเปื้อนนะครับเข้ามามันแปลว่าเราสามารถที่จะฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกส่วน judgment เนี่ยเป็นแตรศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นแตรที่แม่มดกำลังเป่านะเหมือนให้พรนะครับกับ คนทั่วไปที่ได้ยินเสียงนะครับหรือการหลุดพ้นจากความทุกข์ความวิตกความกังวลสิ่งต่างๆพูดง่ายๆหลุดพ้นจากวิบากกรรมนะครับแบบนั้นแหละเนาะ ก็เลยเหมือนกับว่าตัวเราเองอ่ะนะอย่าไปยึดติดให้เราปล่อยวางซะนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงอยู่ว่าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะท้อนิดนึงนะสิบไม้แต่สิบไม้เนี่ยเป็นไพ่กลางไม่ใช่ไพ่เสีย สิบไม้มันแปลว่าเราแบกภาระวันนี้นะครับอดทนวันนี้เหนื่อยวันนี้แต่ความรักของคุณอ่ะมันจะมีความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะครับปลายทางของคุณมันคือความสำเร็จไม่งั้นคุณจะแบกทำไมถูกไหมนั่นคือปลายทางของเราเราก็แค่ต้องพยายาม ใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองสักพักหนึ่งเนาะบางครั้งเราก็ต้องอยู่กับตัวเองบ้างไพ่ใบนี้คือไพ่เก้าเหรียญเก้าเหรียญคือเราต้องมีคุณค่าในจิตใจนะครับสังเกตดูผู้หญิงคนนี้กำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับแล้วก็มีไวน์มีกับ มีขนมขบเคี้ยวเนาะเออแล้วก็มีน้องแมวเป็นบริวารเห็นไหมครับนอนอยู่บน นอนอยู่บนเตียงที่อยู่ ใต้ต้นไม้แล้วมีเหรียญเต็มเลยมันหมายถึงอะไรครับ เขาแสดงให้เห็นว่าไพ่อยากจะบอกว่าเธอมีความสุขกับบริวารน้องแมวคือบริวารอ่านหนังสือถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงแบบอ่านนิตยสารไถฟีดไถเฟซไถ อะไรต่างๆโซเชียลอะไรนะครับหรือช้อปปิ้งออนไลน์นะแล้วก็ดื่ม ผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความสุขขนมนมเนยไปว่าไปอยู่ในสวนหลังบ้านมันมีความสุขมันมีความร่มรื่นมันมีความรู้สึกโปร่งนะครับโล่งใจเนาะโดยที่ไม่มีเขา คนนั้นเราก็มีความสุขได้นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้แปลว่าให้คุณสนับสนุนให้คุณเป็นโสดนะครับไม่ได้นะไม่ได้แปลว่าแบบนั้นแปลว่าบางครั้งเราก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตนบางครั้งเราก็ต้องมีความสุขด้วยตัวเราเองได้ ถ้าเรามีความสุขด้วยตัวเราเองได้นะ มันจะทำให้ตัวเรานะครับมีการพัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ถ้าเรายังผูกติดผูกมัดแบบโอ๊ยวันนี้เขาไม่กลับบ้านฉันกินข้าวไม่ได้นะเออวันนี้เขาไม่กลับบ้านฉันไปไหนไม่ได้ฉันทำอะไรไม่ได้เลยอันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่บอกเลยว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเองเราก็ไม่รักตัวเองด้วย คุณค่าของเราไม่ได้ผูกติดอยู่ที่เขาเสมอไปเราผูกติดเขาได้กับความรักแต่ไม่ได้ผูกติดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรากับเขานะครับเราก็ต้องให้อิสระกับเขาบ้างเราจะไปผูกติดผูกมัดกับเขาตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้นะครับเขามีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเราเราก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกันในจุดที่มันเป็นจุดที่อยู่ด้วยกันและอะไรที่มันต้องมีอิสระในการคิดในการทำงานในการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาบ้างก็ต้องให้เขาไปมีความรู้สึกที่มันเป็นส่วนตัวส่วนตนบ้างนะครับเนาะประมาณนี้มันถึงจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นเพราะถ้าเกิดเราไปคิดเล็กคิดน้อยคิดมากแบบทุกอย่างต้องหายใจเข้าเขาเป็นเขาหายใจออกเป็นเขาตลอดเวลาถ้าเขาไม่ได้รู้สึกแบบเรามันก็จะลำบากแต่ถ้าเขารู้สึกเหมือนเรามันก็โอเคมันก็แฮปปี้ดีนะครับนะ ก็อยากจะบอกว่า สิบไม้มันคือแบกภาระทางใจเพราะเราไปยึดติดว่าเขาจะต้องทำในสิ่งที่เราอยากได้หรืออยากทำแบบนั้นเป็นต้นเนาะประมาณนี้อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยว่าเราต้องมีคุณค่าในจิตใจนะครับโดยการที่เราก็ต้องแบบรักตัวเองนะครับมีหนึ่งถ้วยมาด้วยหนึ่งถ้วยแปลว่าการที่เราต้องรู้จักเปิดใจยอมรับและรักตัวเองให้มากนะครับไม่ได้แปลว่าเหมือนกับว่าเราต้องแบบโหยหาความรักจากเขาอย่างเดียว การที่เรามีความรักกันสองคนก็จริงนะครับแต่เราต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นด้วยสังเกตไหมเขาคู่รักกันจะชอบบอกว่าเนี่ย คุณต้องรู้จักดูแลตัวเองนะต้องรู้จักรักตัวเองให้มากนะเออเห็นไหมทำไมเขาต้องพูดประโยคนี้เพราะว่าอะไรครับทั้งที่ตามจริงเขาก็ดูแลเราได้แต่เขาไม่ได้แบบเหมือน เขาเรียกอะไรนะเขาไม่ได้เป็น security ให้กับตัวเราตลอดเวลาจะต้องมาดูแลเราตลอดเวลาถูกไหมครับเราก็ต้องดูแลตัวเองในบางสิ่งบางอย่างให้ดีที่สุดด้วยการยิ่งยิ่งเรามีคุณค่าเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกปลื้มใจกับเรามีความรู้สึกที่ดีกับเรามีทางความรู้สึกที่แบบว่าคุณเก่งจังเลยคุณรู้สึกแบบอยู่กับคุณแล้วรู้สึกดีจังเลยนะครับเออไม่ใช่เราทำตัวเป็นภาระของเขาถูกไหม เออ อันนี้พูดตามความจริง เราก็ต้องมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง ทำกับสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองให้ได้เนาะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันคือมนต์เสน่ห์ของตัวเราเอง เราต้องทำให้ได้แบบนั้นแหละ และก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นอีกด้วยนะ มันยิ่งจะเพิ่มเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง แล้วก็เขาอีกเป็นเท่าทวีคูณเลย อยากจะบอกว่ามันคือสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการยอมรับนะครับ มีไพ่หกไม้มาด้วยหกไม้แปลว่าคุณจะได้รับการยอมรับจากเขา ถ้าเราเป็นคนที่ดีพอ ถ้าเราเป็นคนที่ ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ แล้วยังเผื่อแผ่ไปที่เขาอีก มันก็จะทำให้คุณยิ่งมีเสน่ห์ดึงดูดเข้าไปนะครับ ทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับเรามากขึ้นอีกเนาะ หรือเขาอาจจะอยากคอมเมนต์กับเรามากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปแบบเรียกร้อง เราไม่ได้ไปโหยหา เราไม่ได้แบบไปแบบขอความรักจากเขา นะ เขาให้เราเอง ให้ด้วยความเสน่หาที่มีต่อเรา มันจะยั่งยืนกว่าการที่เราไปเรียกร้อง หรือเราไปขอเขามากกว่านะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้อง คือดูเหมือนมันจะมีอีโก้เล็กๆเนาะ ว่าแบบเออฉันต้องรอให้เขามาขอเรา เราไม่เป็นขอเขาแบบนั้นนะ เออ ประมาณเนี้ยนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราอาจจะต้องพยายามทำแล้วก็ดูนะครับ ในแบบนี้เนาะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมของความจริงแหละ ถ้าคุณทำได้นะ มันจะเป็นแบบสิ่งที่ดีกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าเราไปขอเขาก่อนแล้วมันจะผิด หรือมันรู้สึกไม่ดีนะครับ ไม่ใช่เนาะ แต่หมายความว่าถ้าเขามาขอเราเนี่ย มันจะเป็นการการันตีว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับเราจริงนะครับ มากกว่านั่นเองเนาะ อะไรประมาณนี้ มันคือมันเช็คชัวร์ได้ดีกว่า นั่นเอง แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราไปขอเขาแล้วจะเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้พูดนะ แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับ แค่บอกว่าถ้าเขามาบอกเราก่อนเนี่ย อันเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ชัวร์กว่า แล้วก็ดีกว่าด้วยเช่นกันนะครับ เนาะ ประมาณนี้ และมีไพ่ The Temperance มาด้วย The Temperance แปลว่าตัวเราเองอาจจะต้องสมดุล balance ในทุกๆอย่างให้มันดีพอนะครับแล้วเราจะประคับประคองกับทุกอย่างไปได้ มันมีไพ่ The Chariot อันนี้ก็ไพ่สมดุล balance อีกนะครับ จริงๆไพ่สมดุล balance มีสามใบนะครับ ดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลต้อง balance สมดุลให้ดี แล้วตัวคุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีพอนะครับ มีไพ่ใบนี้ด้วยคือไพ่ The Chariot คุณอาจจะได้เดินทางไกลไปฮันนีมูน ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะครับ ในสำหรับบางคนเนาะ มันก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดี ส่วนใครที่ยังไม่ดีมีปัญหานะครับ กับความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเป็น long distance เนาะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะ เราจะรู้สึกเหนื่อยนะ แล้วก็มีความรู้สึกวิตกกังวล เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรกับเราจริงๆกันแน่ เพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราแบบวิตกกังวลเครียดอยู่กับปัญหารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเหมือนอยากจะคุยกับเรา เขาไม่ค่อยว่าง เขาแบบนั้นแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาบอกไม่ว่างนั้นคือไม่ว่างจริงหรือแค่เป็นข้ออ้างหรือเขาแบบมีคนอื่นเราอาจจะมี mindset ที่อาจจะดูไม่โอเคก็ได้นะครับมีห้าไม้มาด้วยบางครั้งเราก็อาจจะทะเลาะกับเขานะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์บอกเลยว่าตัวผมอะเคย อ่ะ เคยมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็น long distance นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับความรักที่เคยมีมาเนี่ยเป็น long distance เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีความรักไหนสำเร็จเลยนะครับ long distance เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ลำบากแต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่สำเร็จนะครับเพราะมันอยู่ที่ดวงของผมด้วยเพราะดวงของผมเนี่ยมันเป็นพินทุบาทเรื่องความรักอยู่ไม่ใช่ว่าความรักจะสุขสมหวังเหมือนกันนะครับคุณไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้ไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวตัวผมก็เป็นเนาะเออประมาณนั้นอ่าแล้วก็อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของเราอย่าไปยึดติดแล้วก็อย่าไปเสียศูนย์ว่าแบบเฮ้ยดวงของฉันเป็นแบบดวงพินทุบาทฉันจะไม่มีความรักความสัมพันธ์ในชีวิตเราแล้วหรือเปล่าไม่มันไม่เชิงขนาดนั้นหรอกครับถ้าเราเรียนรู้นะครับและเราเข้าใจกับดวงของเราดีพอแล้วก็พยายามมีเหตุมีผลให้มากกว่านี้นะครับแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับการที่เราหยุดความสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวกับความสัมพันธ์แต่มันแค่เป็นบททดสอบของเราในชีวิตของเราเท่านั้นเองแล้วก็อย่าไปยึดติดว่าเออเขาจะใช่คู่ของเราไหมหรือไม่ใช่คู่ของเรานะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะเพราะมันจะทำให้เราเสียศูนย์กับความสัมพันธ์ตรงนั้นได้เช่นกันนะครับก็ ดูไว้เป็นแค่รู้ว่าโอเค การที่เราเป็นคู่กับเขามันก็แค่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่า เราอะ ก็แค่แบบมีความสัมพันธ์นะครับกับความรักที่อาจจะเข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้เท่านั้นเองนะครับก็บอกไว้ประมาณนี้ยังไงความรักของคุณมีโอกาสลงตัวและมีโอกาส success ได้กับความสำเร็จถึงจะยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสที่จะได้ commitment กับความรักที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ